มีคนมาหน้าบ้านอีกแล้ว สวัสดี ฉันชื่อเคนนะ ฉันเพิ่งจะกลับมาจากต่างประเทศเมื่อคืนนี้เอง ภรรยาของฉันบอกว่ามีคนย้ายเข้ามาใหม่ในฟาร์ม ในช่วงที่ฉันยังไม่อยู่ในช่วงที่ฉันไม่อยู่ คือ ฉันแค่อยากจะมาแนะนำตัวเฉยๆ แล้วไว้เจอกันนะ เคครับลุง เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกัน แล้วก็ farmer ทั้งหลายที่เข้ามาดูกันด้วยแล้วกันนะ วันนี้กำลังอยู่ผมบิ๊กนั่นเองกับเกม Stardew Valley ใน EP ที่ 18 แล้ว ว้าวนั่นเองนะมา โอ้มากันไกลเลยแต่นี่ครับ ตัดมาอีกทีก็ฤดูใบไม้ผลิกันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเคลียร์ไอ้พวกฟาร์มที่แบบไอ้พวกวัชพืชอะไรที่ขึ้นแล้วเราก็ไปหาซื้อเมล็ดมาปลูกนั่นเองก่อน แต่ก่อนอื่นนะมา ผมมีสิ่งที่ต้องไปเอานั่นก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้นั่นอะถังบ่มไวน์นั่นเองครับ แล้วตอนนี้ผมก็ย้ายคอกไอ้สิงห์ขนองนามาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็นี่น้องต่าย น้องนมเย็น ไอ้ตัวนี้ล่ะ ไอ้ชาไทย และตัวนี้ล่ะ โกโก้โอ้โหแต่ละตัว น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย โอเคครับ ก่อนอื่นก็ไปเอาสูตรเขาเรียกว่าอะไรกูลืมอีกแล้ว <laughs> สูตรคราฟถังบ่มไวน์กัน โอเคไป โอ้ สวัสดีตอนเช้า สุซาน ทำอะไรอยู่หนอ วิสวัสดี สวัสดีครับ ฉันดูแลเพื่อนตัวน้อยของฉันด้วยปุ๋ยที่ทำขึ้นมาเอง โอเค ไนโตรเจน ในโพแทสเซียม และฟอสฟอรัส เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฟาร์มมรกตเป็นแหล่งอาหารแสนอร่อย เพียงเพิ่มแสงแดดน้ำและความรัก แล้วคุณจะทำกำไรตามฤดูกาลได้ด้วยตัวเอง ฟาร์มมรกต มีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับฟาร์มบ้านสวน ฉันนึกถึงภาพในการจัดการพื้นที่มากๆไม่ออกเลย ไปสุสานแต่ รู้ไหม ไอเขาเรียกว่าโอโซนเนี้ยพื้นที่มันเล็กนะการจัดการการทำอะไรแต่อย่างพื้นที่มันแคบสำหรับผมถือว่าแคบนะ แล้วก็ นะครับคุณสามารถจัดการพื้นที่ทั้งหมดได้ยังไงอ๋อคำถามแน่นอนครับฉันก็ยังรดน้ำด้วยสปริงเกอร์อัตโนมัติยังไงล่ะ อ๋อ ฉันเคยลองประดิษฐ์สปริงเกอร์แล้วนะแต่ฉันทำให้ปั๊มน้ำออกมาแล้วอย่างถูกต้องไม่ได้อ๋อ ฉันประหลาดใจที่คุณสามารถประดิษฐ์ของที่มีความซับซ้อนนี้ได้โอ้แสดงว่ากูต้องเก่งเอามากๆแน่ๆเลย ดูจากพื้นที่หลายเอเคอร์ของฟาร์มบ้านสวนแล้วถ้าคุณจะต้องใช้พื้นที่ทั้งหมดระบบอัตโนมัติก็เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วนะ ฉันคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่คนคนเดียวจะดูแลได้ทั้งหมดยกเว้นว่าคุณจะจ้างชาวไร่รับจ้างมาช่วย <laughs> มันมีด้วยเหรอ ชาวไร่ส่วนใหญ่ที่อยู่รอบๆเมืองเพลิแกนมีไร่ขนาดเล็กพอดีที่จะจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเองแต่สวนผลไม้ในเซตเตอร์ เลสจะมีการจ้างงานชั่วคราวในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ผมก็อยากมีเอ้ยมันมีอยู่นี่หว่าเรามีเพื่อนอยู่ แต่เราต้องสร้างบ้านให้เพื่อนเราก่อนฉันต้องใส่ปุ๋ยให้เสร็จก่อนที่แดดเปรี้ยงตอนเที่ยงจะส่องมาไว้ค่อยคุยกันนะ ความรู้นะแบบผมก็เคยปลูกผักนะตอนที่แบบ ผมยังรับราชการอยู่ผมดูแลในทหารการเกษตรนั่นเองนะมา เวลาจะปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเขาเรียกว่าเอาเมล็ดผักลงดินน่ะก็ต้องเอาลงตอนเย็นนะครับแดดจะไม่ได้ร้อนต้นมันจะได้ไม่โทรมนะครับนั่นเอง แล้วพอตื่นเช้ามามันได้เขาเรียกว่าได้น้ำจากที่ว่าเราปลูกไปตอนเย็นแล้วอ่ะแล้วเรารดน้ำด้วยตอนเช้ามาทีต้นมันจะไม่เหี่ยวเว้ยมันจะคืนสภาพเร็วมาก นั่นเองครับ เธอเห็นขนาดของลูกๆของฉันหรือยังวิทย์ฉันไม่เคยเห็นดอกกระหล่ำปีที่ใหญ่ขนาดนี้เลย ปุ๋ยนั่นมันวิเศษจริงๆที่รักฉันจะใช้สูตรผลิตมันให้ได้ประโยชน์มากที่สุดใช้ที่รักเหรอโอ้โห เราก็เท่ซะด้วยสิ ให้ตายเถอะ ยังจะเล่น ตามฉันมาข้างในแป๊บหนึ่งสิฉันมีอะไรที่อยากจะแชร์กับเธอแหละโอเค ไป สิ่งนั้นใช่ไหมล่ะ กำลังรออยู่เลย วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ก็เลยอยากจะตอบแทนเธอน่ะ ชึบมาแล้วฉันได้รับอนุญาตในสิทธิบัตรการใช้กรรมวิธีการหมักบ่มของซูซานเบียร์ เหล้ามีดและ เพลเอลมีมูลค่ามากเพิ่มขึ้นเธอไว้วางใจฉันมากถึงเพียงนี้อ๋อ ก็คือไว้ใจกันมากครับก็เลยแบบโอเคฉันแบ่งสูตรการคราฟนี้เธอแล้วกัน เฮ้ในระหว่างที่เธออยู่ที่นี่จะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะขอไป ฮะ เฮ้ในระหว่างที่เธออยู่ที่นี่จะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะขอให้ช่วยเก็บเกี่ยวพ่อหนุ่มตัวที่อยู่ข้างนอกนั้นอ๋อ โอเคได้ โอเคขอบคุณมากนะซูซานแต่สูตรคลาสเรามันน่าจะมาทางจดหมายหรือเปล่าเพราะว่าผมเปิดมาตรงนี้แล้วก็ยังไม่เห็นทางบ่มไวน์นะหรือไม่งั้นเราต้องอัปเกรดบ้านไปอีกขั้นก่อน โอเคแล้วก็ไป หาใครอีก ด้านล่างนี้เลย ไอเขาเรียกว่าฤดูใบไม้ผลิเนี่ย cutscene จะเยอะหน่อยครับมาตอนรับวันใหม่ อีกหนึ่งวันในเมืองเพลิแกนที่น่า สวยงาม นกแก้วโอ้โห บายไปดีมาดีนะ เพื่อนๆของฉัน อ๋อมีเพื่อนเป็นนก อะไรอ่ะ อ้าว ได้ต้มแล้วมั้งเนี่ย โอ้ไม่ช่างน่าสงสาร โอ้เจ้านกน้อย ปีกของเธอหักนี่ โอ้โหโอเป็นลูกเลย <laughs> โอ้เธอแตกต่างจากคนอื่นนิดหน่อยใช่ไหมเหมือนกันเลย อย่าห่วงเลยฉันจะเลี้ยงดูเธอจนกว่าจะหายดีเจ้าตัวน้อยทุกอย่างจะไม่เป็นไร พูดแล้วเราก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะที่แบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ เฮนรี่จะมาอยู่กับเราแต่ว่าเธอในบ้านหลังนั้นน่ะเธอก็จะเหลือแค่คนเดียวนี่นะ เอมิลี่พานกแก้วที่บาดเจ็บเข้าไปในบ้านและพันผ้าที่ปีกของมัน ทำแผล เธอเลี้ยงมันไว้ในห้องแต่เพื่อเป็นการแสดงความเคารพเธอไม่ได้ตั้งชื่อให้กับเจ้านกแก้วนั้น นี่ ต่อยาวๆเลย คือขึ้นมาปีที่2อะ cutscene มันเยอะมากเองนะมา เพราะว่า cutscene มันจะเกิดได้ก็ต้อง3ฤดูนี้เท่านั้นแต่ฤดูหนาวเนี่ยคือตัวละครอากาศหนาวไงเขาไม่ชอบออกมานะ cutscene มันก็เลยเจอน้อย สวัสดีมิตรฉันกำลังตรวจสอบพื้นที่สวนเก่านี้อยู่นะ ทำไมแล้ว มันเคยเป็นสวนเก่าของชุมชนน่ะแต่ก่อนจะย้ายไปที่ข้างห้องสมุดแทน ไม่มีใครดูแลสวนนี้เลยทั้งที่เมื่อก่อนมันเคยดีกว่านี้ มันน่าเสียดายนะจุดนี้จะเป็นสิ่งแรกที่นักท่องเที่ยวจาก อะไรวะแกมพิงตันจะมองเห็นเมื่อมาท่องเที่ยวที่เมืองเพลิแกนแห่งนี้อ๋อมองเห็นในระหว่างตอนที่ขับรถมาไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นโซนที่แบบถ้ารถเขาขับผ่านมาเขาก็จะเห็นพอดีเลยประมาณนี้ไม่มีภูเขาไม่มีอะไรบัง ฉันก็รู้ว่าเธอมีงานในฟาร์มบ้านสวนล้นมือไปหมด <laughs> แต่ถ้าเธอสามารถฟื้นฟูพื้นที่ดินตรงนี้ได้เธออยากจะปลูกอะไรที่อยากจะปลูกได้เลยนะ ฉันเคยยื่นข้อเสนอนี้ให้กับเอ็ดดี้แล้วแหละแต่เขาบอกว่าเขาไม่อยากรับอะไรวะรับทานจากฉัน รับทาน คือบริจาคหรือเปล่าเธอมีอะไรจะพูดไหมวิทย์ มันปลูกได้จริงหรือลุง ถ้าปลูกได้ผมก็จะมาปลูกที่นี่นะมาปลูกพืชผัก ได้พื้นที่ แล้วก็เธอต้องการพื้นที่สวนตรงนี้หรือไม่ ฉันสามารถจัดการมันให้ดีขึ้นแล้วนำมาใช้เป็นที่เพาะปลูกได้ใช่ผมต้องการพื้นที่เยอะเยี่ยมไปเลย ชาวเมืองพลิแกนจะต้องดีใจมากแน่นอน เธอจะกลับไปทำงานที่ไร่เลยก็ได้นะ ฉันจะเคลื่อนย้ายถังและลังพวกนี้ออกไปเร็วๆนี้แหละ ขอบคุณครับลุงผมได้พื้นที่ปลูกผักแล้วไอ้พวกนี้ผมจะไว้ปลูกเป็นไอ้พวกกะหล่ำพวกอะไรอย่างนี้นะมา ส่วนที่บ้านเราจะเอาเป็นพวกประเภทผักที่แบบปลูกแล้วเก็บได้เลยนะมาตามนั้นเอาละฉันมีกองเอกสารมากมายที่ต้องไปจัดการ ขอให้เป็นวันที่ดีนะวิทย์ ขอบคุณที่อวยพรครับแล้วเจอกันใหม่นะ หมดแล้วใช่ไหมโอ้โห เอาเดี๋ยวสีขนองนะลูกโอเคไปซื้อเมล็ดกัน ไอ้ตรงนั้นยังปลูกไม่ได้ใช่ไหมโอเคงั้นผมไปหา ซื้อเมล็ดไอ้ตรงนี้ไปปลูกก่อนแล้วกัน ถั่วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเดินทะลุไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็เช็ค quest ด้วยนะครับมา โอ้คลิปนี้ยาวแน่นอนกู quest มีอะไรบ้างครับ ส่วนอ๋อโอเคไม่ต้องแล้วก็ได้อันนี้ก็คือ quest ไข่2โหลของลุงกัสแล้วก็ quest ปลูกผัก ติดดาวทองสัก25ชิ้นขึ้นไปนะมา โอเคผมรับครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราใช้เขาเรียกว่าอะไรปุ๋ยเร่งในการเติบโตก็ได้ มา เดี๋ยวผมซื้อมาเล่นแล้วก็ไปปลูกผักนึงครับเดี๋ยวกลับมาเนาะ เดี๋ยวคลิปมันยาว โอ้ครับมา ในที่สุดฟาร์มก็เสร็จไปแล้วนิดนึงเหลือเอา <laughs> เหลือไอ้เขาเรียกว่าอะไรไอ้ดอกไม้นะมาผมซื้อมาปลูกแล้วอันนี้คือมันไม่พอนั่นเองเดี๋ยวต้องซื้อมาปลูกใหม่อีกนิดนึงแล้วตอนนี้ก็กระต่ายนะครับมา ให้ผลผลิตผมมาแล้วแล้วก็เก็บไปแล้วด้วย โอเคอันนี้ขายโอ้ขายได้ด้วยแต่ไม่ขายครับซื้อมาแล้วใครมันจะขายวะ แล้วก็ข้างล่างครับผมจะพาไปดู แป๊บนึงนะสมพงษ์ เอ้ยไม่สมพงษ์เดี๋ยวสิงห์ขนองนาให้น้องสิงห์ขนองนาพาไปดูดีกว่า เร็วขึ้นกว่าเยอะเนี่ยข้างล่างก็จะเป็นพวกถั่วที่ผมซื้อมานะมานี่เลย แล้วก็ไอ้ตรงฝั่งเนี้ยครับผมจะปลูกเป็นดอกไม้แต่ตอนนี้คือดอกไม้ผมเมล็ดไม่พอเดี๋ยวจะได้ออกไปซื้ออีก แล้วคือต้องเก็บตังค์ไว้สำหรับไอ้นี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ค้าหมูเองเผื่อแกเอากระหล่ำแดงมาขาย ไม่กระหล่ำแดงก็ไอ้นี่ก็ได้เห็ดทัฟเฟิลนะมาถ้าเอามาขายนี่โหสองอย่างนี้ปุ๊บผมว่าผมเสร็จ bundle ในไอ้นี่อย่างแน่นอน ในเดือนเนี้ย แล้วก็ มาขอนมหน่อยจ้า รีบๆเอาขวดใหญ่มานะจะได้เอาไปบริจาคต่อ ทางนี้นี่ไข่ไก่โอ้โหอาหารหมดแล้วด้วย ไอ้ตรงนี้ยังไม่อัตโนมัตินะมาต้องอันนี้ต้องอัตโนมือก่อน <laughs> ต้องอัพเป็นขั้นสุดท้ายนะมาถึงจะมีระบบให้อาหารอัตโนมัติ ชึบหมดแล้วไปดูของน้องวัวด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะไปหาลุงวิลลี่อีกไปเอา cutscene กับแกนะมาเพราะว่า ผมไปทำ quest ไอ้เหยื่อปลา100ชิ้นกับแกไว้นี่เองนะมา นี่ เผื่อไว้ แล้วก็นี่ ฝั่งทางนี้ออกผลผลิตแล้ว แต่ไอ้ผลไม้ตรงนี้นะมาเหมือนมันจะออกไม่พร้อมกันนะหรือมันแล้วแต่ฤดูอันนี้ก็ต้องรอดูก่อนนะมา ตาย อ๋อคลิกขวาที่ต้นไม้มันก็จะหล่นมาไปชุบชุบชุบนี่ ออกให้หมดไอ้พวกวัชพืชที่ไม่จำเป็น ไหนดูดิโอเคได้บริจาค นี่บริจาค อ๋ออันไหนบริจาคก็คือไอ้ตรง button ตรงนี้มันจะขยับนะมาอันไหนที่ยังไม่ได้บริจาคนะนี่ มันสั่นดิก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 อยู่ ไปหาลุงวิลลี่เลยแล้วกันไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ลุงผมกำลังไปหา รอผมก่อน อะ เจอ cutscene <laughs> ลุงวิลลี่ อะห้อยวิทย์ทำไมเดี๋ยวนี้พูดอะไรต้องอะห้อยตลอดเลยลุง ไปติดมาจากไหนเนี่ยแต่ก่อนไม่เห็นพูดคำนี้เลยฉันเพิ่งจะกลับมาจากทริปตกปลาที่ป่าซินเดอร์แซดอ่ะฮะ แม่น้ำที่นั่นจะมีแซลมอนจักรพรรดิอ่ะฮะในช่วงนี้ของปี มันเป็นปลาหายากเหรอลองดูความงดงามนี่สิ โอ้ โอ้นี่เหรอปลาคาร์ฟจักรพรรดิ เธอดูยั่วยวนน่าจับซะจริง แต่ไม่ตายใช่ไหมลุงเธอสามารถทำเงินได้ดีในตลาดเลยด้วย อ๋อคือเลี้ยงสวยงามไม่ได้เลี้ยงกิน หากเธอเข้าถึงวิญญาณแห่งการตกปลาแล้ว ลองไปจับเจ้าพวกตัวที่แสนงดงามมาแบบนี้ดูสิ อ๋อ เป็นเคสเหรอลุง ป่าซินเดอร์แซด ซินเดอร์แซดเหรอ แป๊บนึงนะ มัน ข้างในนี้ใช่ไหม น่าจะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูก่อน แต่เมื่อกี้โมเดลปลาไม่ขยับด้วยนะมา มันจะไม่มีขึ้นให้ดู คือผมต้องไปสุ่มตกดูหรือไปหาข้อมูลมานะว่า มันหาตกที่ไหนได้บ้าง โอเค <coughs> พวกเขาชอบมันดูพวกเขาสิ ทำไรวะ อันนี้มาหาลุงแก โอ้โห100ตัว แม่งรวมกันเหมือนเอเลี่ยนเลย ฉันแค่คิดถึงเธอไอ้หนู เนื้อแมลงนี้ที่คุณพบมันสมบูรณ์แบบ ฉันพูดว่าสดตอนไหนฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะยังดิ้นอยู่ แต่ฉันไม่ว่าอะไรหรอกเพราะปลาก็ชอบมัน <laughs> โหลุงเอามากอง100ตัวอย่างนี้ผมเห็นแล้วผมก็แย่เหมือนกันนะ มันเป็นเครื่องในแมลงครับ แต่ทำไมมันเหมือนมันมีลูกตาใช่ปะ เพื่อเป็นการกล่าวขอบคุณฉันจะสอนเคล็ดลับอันเก่าแก่ให้เธอคุณพ่อของฉันสอนฉันเรื่องนี้ในทริปตกปลาเมื่อหลายปีก่อน เรียนรู้วิธีประดิษฐ์ ทุ่นคุณภาพสูง สูงแค่ไหนลุง คือแบบปีนเสาไฟแล้วตกลงมาเลยใช่ไหม การใช้ทุ่นนั้นจะดึงดูดปลาที่มีคุณภาพสูงมาก นั่นหมายถึงเงินในกระเป๋าของเธอจะมากขึ้นไอ้หนู จริงเหรอลุง อ๋อได้ตัวหนึ่งแล้ว เยอะเยอะตัว ตกขึ้นมาเป็นรองเท้าบูท <laughs> ได้คลาสสิกกับลุงแกแล้ว โอ้โห แล้วก็ตอนหน้าหนาวผมพูดไว้ว่าผมจะไปลงเหมือง แม่งก็ไม่ได้ไปลงสักที ไม่รู้เป็นหาอะไร <laughs> มัวแต่ไปตกปลาหาไม้อัพเกรดคอกวัวคอกสัตว์ โอ้โห ไม่ได้ทำหาอะไรเลยนะมา อันนี้ก็ต้องโทษทีแต่ไอ้ช่วงนี้แหละ เอาเป็น part หน้าแล้วกันนะ part ที่จะถึงนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลง เหมืองเล็กกัน ถ้ามาลงใน EP นี้ก็คือนั่นแหละ ลากยาวเลยทีเดียวเชียว โอเค ไหน ดูดิ ผมก็ไม่น่ามีอะไรทำแล้วมั้ง ในจังหวะนี้ ไหนดูดิ อ๋อ วันนี้แคลร์มาทำงาน เอาของมาให้แคลร์หน่อยก็แล้วกัน เอ้ย ไอ้นี่ เอาไปทำปุ๋ย อ๋อ ของเต็มไว้สัตว์ โอเคครับทุกคน สำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนกันฮะ ยังไม่ได้แลเลย <laughs> แคโรไลน์ลืมว่าวันนี้มี คลาสแอโรบินหรือเปล่านะ คืออะไรอ่ะโอ้คลาสซีเหล่าแม่บ้าน บางทีเราอาจจะเจอเธอกำลังทำสวนอยู่ในเรือนกระจกก็ได้ อ๋อแคโรไลน์นี่มาแล้ว ขอโทษที่ดันล็อกประตูไว้นะจ๊ะสาวๆเรามาเริ่มกิจกรรม รีดเหงื่อกันเถอะ รีดเหงื่อดีนะไม่รีดน้ำ <laughs> จิตใจสกปรก แอโร บิกแอโรบิก ทำไมเหรอ โอ้สวัสดีวิทย์ ครับ ฉันได้ยินมาจากพวกผู้หญิงในเมืองอะ เรามีคลาสแอโรบิกด้วยเหรอ ก็มีอยู่นะกลุ่มแม่บ้านไง มันดูน่าสนุกจัง แล้วก็นี่ครับมามีหัวข้อให้เรียกนะมาใช่แล้วพวกเธอจะมาเจอกันสัปดาห์ละครั้งกับสองคุณสนใจเหรอแล้วก็งั้นแหละไม่เห็นน่าสนใจนั่นเองนะมา ไอ้สองข้อนี้จะเรียกไหนวะ ใช่แล้วพวกเธอจะมาเจอกันสัปดาห์ละครั้งแล้วก็คุณสนใจเหรออะไรอย่างนี้ อันนี้เธอถามแล้วก็ตอบไปเลยโอ้งี้นี่เอง ชุมชนของคุณมีความเป็นตัวของตัวเองดีจัง มันให้ความรู้สึกแตกต่างกับที่บ้านของฉันในชนบทเลย ที่นั่นมีคนอาศัยอยู่ไม่ค่อยเยอะหรอก แล้วก็เนี้ยคุณน่าจะลองรวมกิจกรรมชุมชนที่นี่ดูนะ แล้วก็นี่นะมา ตอบไปเลยฮะ ทำไมเหรอ ไม่ชอบเหรอฉันไม่รู้ ว่าจะดีไหมฉันเป็นแค่คนนอกอ่ะเฮ้ยดีอยู่แล้วแคร์ มาเถอะ ลองดูนะ โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปเต้นเป็นด้วยก็ได้ ฉันขอไปคิดดูก่อนนะโอ้โหอย่าคิดนานล่ะ รออยู่ ไม่กล้าเดี๋ยวจะพาเข้าไปอ๋อฉันกะจะอ่าน บทภาพยนตร์นี้ในจบก่อนหมดเวลาพักนะอ๋อให้จบก่อนหมดเวลาพักดีใจที่ได้คุยกัน เข้าไปเองเลยเว้ย สู้ๆนะแคร์เป็นกำลังใจให้ โอเคโอ้โหแชร์ความตั้งใจ เด็ดเดี่ยวมาก โอเคครับทุกคนครับสำหรับ EP นี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะโอ้พูดทีกูจะคายเลยทิ้งแหละ <laughs> โอเคขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะว่าไม่เจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้ว EP นี้ผมขอลาทุกคนกันไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย เนาะป้า เธอว่าไงตอนนี้12โอเคผมไปทำงานอย่างอื่นก่อนนะป้า <laughs> โชคดี